สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเด้อ มากินข้าวสวยนำกันครับมื้อนี้ ผัดถั่วงอกครับผม นี่ โอ้ย ผัดถั่วงอก ผัดเองเนาะพี่น้องเนาะ ถั่วงอกซื้อมาแต่โดนแล้วล่ะ เพิ่นซื้อมาเฮ็ดอันขนมเส้นเนาะ <coughs> เราก็มาโมดิฟายเนาะ นี่ถั่วงอกพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่นี่ ถั่วงอก ถั่วงอกก็ใส่อันหัวหอมเนาะ ใส่ไข่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีไอ้อิหยังเนี่ยเนาะ อันนี้ครับ นี่หมูยอเนาะ หมูยอ <coughs> นี่ก็หมูยออีกนะครับพี่น้อง หมูยอสองชิ้น แล้วก็อันนี้คืออิหยังนี่ อันนี้แหนมเนาะพี่น้องเนาะ แหนม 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 อ่ะ เอาไว้นี่ละ ให้ลองจักคำดู หิวข้าวแล้วมื้อนี้ ลองชิมดูก่อน ฝีมือเราเองเนาะ มันๆ จืดๆ ครับ ไม่ได้เป็นรสชาติ มันไข่ มันถั่วงอกแล้วกัน เฮาบ่ต้องเฮ็ดให้มันเค็มหลายนะ ตามด้วยแหนม เออ หม่ำ หม่ำ ว่าเพิ่น หมูยอ อาหารเที่ยงพี่น้องเนาะ เปิดตู้เย็นเห็นอันถั่วงอกแม่บ้านเพิ่นเหลือ เพิ่นซื้อมากินกับขนมจีนมื้อนั้นนะ ผมก็เลยโมดิฟายเลย <coughs> โมดิฟายอาหารกินง่ายๆ นะ พริกสดนี่ผมผัดใส่กับอัน ผัดถั่วงอกเลยนะพี่น้อง มันสินิ่ม พริกนี่ผมปลูกเองนะครับ อยู่หลังบ้านนี่แหละ ไม่ได้ซื้อนะ ปลูกเองกินเอง ใส่ถั่วงอก ใส่หลายแหน่จักหน่อย <coughs> ใส่ไข่สองหน่วยครับ ใส่ไข่สองฟอง กินแบบง่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ มีอะไรเราก็ทำกินที่บ้านเราแหละ ช่วงนี้ก็หน้าฝนเด้อพี่น้องนะ ขับรถก็ให้ระมัดระวัง ถนนลื่นเนาะ ขับรถอย่าประมาท แล้วก็ระวังโรคที่มันสิมากับอันหน้าฝนนะ เฮาก็ต้องป้องกันเนาะ มันเป็นโรคอิหยัง พวกยุง พวกอิหยังน่ะนะ พวกตาแดง พวกหยังจั่งซี้นะครับนะ มันมักมานำหน้าฝนนะ ก็ระมัดระวังเอา มันพี่น้อง มันไข่ มันถั่วงอก ผมเป็นคนบ่กินเค็มเนาะ ผมสิใส่รสดีหน่อยนึง แล้วก็ใส่เกลือ เท่านั้นแหละครับ ให้แนวกินเลย คันผัดเนี่ย หมูยอนี่ก็เหลือมาจากลูกสาวกิน <coughs> มื้อเช้านี้เนาะ ก่อนไปโรงเรียน มันเป็นพริกอ่อนเนาะ มันก็เลยบ่เผ็ดปานใดเนาะ บัดสิว่าคือกินเผ็ดแท้อีตานี่ สิว่าเด้ มันเป็นพริกอ่อน ก็เผ็ดปานกลางเนาะ <coughs> ผมปลูกไว้หลังบ้านนะครับ ตอนนี้มันก็เป็นหน่วยแล้ว เจอฝนเจอหยัง โอ้ เป็นหน่วยงามครับ เฮาบ่ต้องซื้อเขากินเลย เข้าท่า เข้าท่า หมูยอ ครับผม นี่กะอาหารเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะพอดีละ เฮาบ่กินหลาย ข้าวจานหนึ่งเนาะ ก็คืออย่างผมว่าแหละเนาะครับ เฮาอยู่บ้านเฮาก็มีหยังเฮาก็เฮ็ดกินเนาะ กินง่ายๆ เนาะ <coughs> เฮ็ดหยังก็ที่เฮามักกินหยังเฮาก็เฮ็ดเอานะ อาหารตามบ้านๆ ของเฮาเนาะครับเนาะ อย่าลืมเด้อ ช่วงนี้ก็หน้าฝน ขับรถก็ให้ระมัดระวังเนาะพี่น้อง ออกเดินทางไปทำมาหากินก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะ กลับมาเฮือนมาซาน มาหาลูกหาเต้า มาหาพ่อหาแม่อย่างปลอดภัยทุกผู้ทุกคนเนาะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็คันมักก็กดติดตามนะ กดแชร์ให้นำแหน่ก็ดีนะครับนะ หรือว่ากดไลค์กดแชร์หยังประมาณนี้นะ ที่คิดว่ามักเนาะ คันคิดว่าอาหารมื้อนี้ คันคิดว่ามัน มันเป็นตาแซ่บก็เฮ็ดกินเบิ่ง ผัดถั่วงอกใส่ไข่เนาะพี่น้องเนาะ นะ แล้วก็มีอาหาร มีอย่างอื่นเข้ามาแจมนำ มีหมูยอ หรือว่ามี คืออย่างผมมื้อนี้ผมก็มีหมูยอ มีอันหม่ำมาแจมนะ โอเค มื้อนี้ก็พอสมมาพาควรเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องสวัสดีก่อน ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับนะ